สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณ Kru Kang อีกแล้วนะคะ เราจะมาช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหา ไปด้วยกันในหน้านี้พร้อมกับคุณครูน้ำผึ้งนะคะ ไปกันเลยค่ะ
มีภาพมาให้แล้วก็มีประโยคสัญลักษณ์นะคะ ห้าบวกสี่ บนรถมีกี่คนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราอาจจะสร้างโจทย์ปัญหาการบวกได้ว่ามีคนบนรถ ห้าคน ขึ้นมาอีก สี่คน ต่อไปเราจะสร้างโจทย์ปัญหาว่าอะไรดีคะ เป็นการบวกก็อาจจะบอกว่ามีคนบนรถทั้งหมดกี่คน เราก็สร้างโจทย์ปัญหาได้ว่ามีคนบนรถ ห้าคน ขึ้นมาอีก สี่คน มีคนบนรถทั้งหมดกี่คน ข้อต่อไปนะคะ มีภาพมาให้ แล้วก็มีประโยคสัญลักษณ์ เจ็ดบวกหนึ่ง นะคะ แล้วก็มีคำว่า เจ็ด ชิ้น ลองนับภาพโดนัทช็อกโกแลตสิคะ มีทั้งหมดกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราอาจจะเขียนว่า มีโดนัทช็อกโกแลต เจ็ด ชิ้น ต่อไป มีโดนัทสตรอเบอรี่ หนึ่ง ชิ้น มีโดนัท ทั้งหมด กี่ชิ้น
การสร้างโจทย์ปัญหาการบวก หนึ่งบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนลองสร้างโจทย์ปัญหาเองนะคะ ลองทำดูค่ะ แล้วอย่าลืมมาส่งคุณครูด้วยนะคะ